เอาเอาพวกเพชร อะไรไหมจ้าส้มตำไหมคะ
เดี๋ยวมาดูกันแบบช้าๆนะครับ นี่ใส่พริกลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่กระเทียมนะครับ แล้วก็ ใส่อะไรนะครับ ต่อไป ต่อไปก็ใส่ น่าจะผงชูรสนะครับตำลงไปกับพริกนะครับ ใส่ผงชูรสนี้ตำลงไปกับพริกกระเทียมเลยนะครับตอนนี้ อันนี้ทำให้ดูช้าๆ แล้วก็ใส่ถั่วนะครับฝักยาวนะครับ เจ๊เขาใส่ถั่วฝักยาว ดูนะครับใส่เท่าไหร่ก็ท่านผู้ชมก็ดูเอาเองนะครับ ต่อไปจะเป็นอะไร มะเขือเทศนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด ใส่ไปลูกหนึ่งนะครับ อันนี้มะนาวนะครับบีบไป ใส่มะนาวไปสอง นะครับ อันนี้มะเขือเปราะสับสับ สับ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  สับแล้วก็ฝานฝานฝาน ลูกหนึ่งพอดีนะครับ
ไหนคะ
ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับเนี่ย นี่
เออ
ตอนนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
ร้อยเก้าสิบหมดทุกลายเลยค่ะ คนได้หมดเลยนะคะเกี๊ยมก็ร้อยเก้าสิบ แต่ข้างล่างอะสองตัวร้อยแต่ก็ก็จะมีแบบมีไซส์ไม่เยอะอะค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำปลาร้าหรือน้ำมะขามนะครับ
เลยค่ะ ทุกไซส์เลยค่ะ
เมื่อกี้น้ำมะขามนะครับใส่น้ำมะขามลงไปแล้วนะน้ำมะขามเปียก นี่น้ำปลาร้าทัพพีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นฝัก ผักชีใบเลื่อยนะครับหรือ หอม มาครับ หอมเปรย์อะไรนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผักชีใบเลื่อย ก็ไม่เอานะครับลูกค้าไม่เอาก็เลยตำเลยนะครับตำ
ข้างล่างสองตัวร้อยเลยค่ะ
ตำ ตำให้เครื่องเข้ากันก่อนนะครับ
หาไซส์อะไรคะ
ใส่มะละกอลงไป มะละกอนี่ใส่เราจะไปตำให้มะละกอมันเละนะครับเดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะครับ
ทุกอย่างเลยร้อยเก้า
ตำข้างๆครกนะครับตำข้างๆครก
ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
ใช้ทัพพีคนให้มันเข้ากันนะครับ ตำข้างครกพลิกไปพลิกมานะครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ สอง
เท่าไหร่อะคะ L มีมีเยอะเลยอ่ะ L
สาม สี่
ถ้า L
ห้าตัวนะครับก็กุ้งเป็นกุ้งลวกมาแล้วนะครับ ตำข้างๆครกคนไปคนมานะครับ อันนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือสูตรตำขายแล้วนะครับ บอก ไม่หวงไม่กักนะครับ อันนี้คือสูตรตำขายแบบ ขายแบบว่าขายจริงๆเลยนะครับ อันนี้เอาถ้วยมาถ้วยพลาสติกใสนะครับ ตักขึ้นมาชัวนี่ครับ ชัวนะครับ เป็นนั้นว่าก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ
ร้อยเก้าสิบบาททุกแบบเลยค่ะ
สี่สิบบาทนะครับ ถ้วยนี้ก็ ใครที่จะไปทำขายก็ดูตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ วิธีทำก็ จัดร้านนะครับ รถคันเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขายวันหนึ่งเขาก็ขายได้หลายพันอยู่นะครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้รถคันเล็กๆ